สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงครับพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานหมอลำเทิงครับพี่น้องออกมา เอ่อชมสวน ออกมาหาลอหัวลอสวนมาพ่อสวนบักอือพอดีท่านผู้ชมหรือฟักทอง ของผู้ซอยวิจิตรธานีมื้อนี้เพิ่นเก็บมาเห็นเพิ่นเก็บ เอ่อ มาเห็นเพิ่นเก็บกันเลยแวะเข้ามาเล่นน้ำเพิ่นท่านผู้ชมมาดูมาดูมาดู เป็นตาออนซ่อนพี่น้องบักอือเพิ่น พูนอยู่ทางอันนั้นเพิ่นเก็บใส่รถสามเอ้ยรถเอียงรถอีแตกไว้แล้ว มาที่นี่ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมมานำมานำเบิ่งเพิ่นเก็บ อัน เขาเจ้ามาเหมาหรือหรือเขาเก็บขายเป็นโล ฮะ โอ้สั่งสั่งกิโลเลยบ่
โลละสิบเจ็ดบาทครับ
โอ้โลละสิบเจ็ดบ่
สิบเจ็ดบาทสิบบาทสามบาทครับ
อันนี้เจ้าของสวนเหมือนท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันจักเดือนนี่เขาได้เก็บนี่
แปดสิบสองมือผมตัดครับนาย
นับวันที่เลย
นับวันที่ลงดินครับ
โอ้แปดสิบสองวัน
แปดสิบสองวันครับ
โอ้คือดีแต่ว่า
ครับผมก็ถือว่าปีนี้พลาอยู่อายไส้
เออ
ขอบคุณครับที่มาเยี่ยมแปลง
ครับผมครับผม
ให้กำลังใจครับแต่ทุนครับทุนก็บ่น้อยครับ
<laughs> มื้อนี้ บ่เขาลงทุนไปประมาณเท่าไหร่
ห้าหกหมื่นครับ
ประมาณหาหกหมื่นแต่ว่าเขาขายได้ก็ประมาณแสนกว่าบาทเนาะ
แสนเจ็ดแสนแปดนี่แหละครับ
ครับผม
มันก็สิบาทออกสองบาทแน่ครับปุ๋ยค่ายาค่าเหือค่าแห้งนะครับท่าน
ค่าน้ำค่าในค่าพื้นค่าไฟหลายอย่าง
ครับเออหลายอย่าง
ครับผม
ครับขอบคุณครับท่านขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวสิเบิ่งการ เฮ็ดงานของเพิ่นนะครับพี่น้อง ว่าหันก็คือเจ้าของเพิ่นคือ เอ่อท่านผู้ช่วยวิจิตรธานี เพิ่น
อ้วนมากเลยล่ะตามตาม
เพิ่นเป็นเจ้าของสวนมามาลูกหลานพากันมาหาเฮ็ดเฮ็ดเวียกเจ้าของ มาทำงานมาทำงานว่าซั่น
แปดสิบสองวันครับท่านอาจารย์
เอ้ย
ครับแปดสิบสองวันนะครับ
ดูดูท่านผู้ชม
ครับเออ แปดสิบสองวัน
บักอือหน่วยหนึ่งนี่มันจะประมาณจักโลหน่วยซ้ำนี่
นี่ประมาณเก้าโลครับท่านสิบเอ็ดโลยังมีได้อาจารย์
ป๊าด บ่
ครับ
อันนี้ก็ประมาณเก้า
ครับผม
เก้าเก้าหรือสิบผู้ใดนอนแนว
ครับผมขออนุญาตครับขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ครับครับเชิญครับเชิญครับ รถมาพอดีบ่ดี อันนี้คือรถเพิ่นมาพอดีท่านผู้ชม เอาอยู่รถโมไซค์ออกที่ขัดเสียนนั่น ขัดเสียไม่แอบกันอยู่โมไซค์ออกเนี่ยอาจารย์ พูดอยู่ออกโมไซค์ออกไปพุ่นพอดีเราอวยรถพุ่นอยู่ออกไปไกลๆพุ่น ทาง ทางนี้ก็ทีมงานเพิ่นนั่นนะ ทางนี้ทีมงานเพิ่นกำลังเก็บใส่เข่งก็สิหามไป ปลาส่งมันเอาไปได้เสียละหลายปานนั้นพุ่นบ่เดี๋ยวนี้ ไม่ที่สิหัก ต่อบอกว่าแม่นต่อให้ทางนั้นสองทางนี้เอาหนึ่ง เบิ่งเบิ่งท่านผู้ชม คันวัยรุ่นเออหันหลังใส่กันโลด คันวัยรุ่นนี่หลายปานใดก็ได้ท่านผู้ชมแต่ว่าคันหมอลำเทิงนี่ได้บ่เกินห้าหกหน่วย เอ้ยย้อนสอนหลาย สอนอ่อนสอนอ่อนสอน อยู่รถไปไปสักพูดไกลๆพุ่น ท่านผู้ชมเบิ่ง เขาเจ้าเก็บบักอือหรือฟักทอง เก็บฟักทองมือนี้คันมือมันออกจังซี่นะท่านผู้ชมเขาก็ มันก็มือมือเพิ่นจะเริ่มเอาเงินนะท่านผู้ชม
ครับผมแปดสิบสองวันครับอาจารย์
เอ้ยแปดสิบสองมือ
แปดสิบสองวันครับ
คันคันบ่ถามผู้ปลูกก็บ่ฮู้เลยว่า อายุอายุของมันเท่าใดเท่าใดนะครับ โอ้เฮาเฮาเก็บนี่เก็บแบบสั่นเครือเลยเนาะเนี่ยเนาะ
ครับผมอาจารย์อาจารย์ผมฝากอาจารย์ครับผมเยี่ยมแปลงนะครับใส่รถครับอาจารย์
ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณคุณนั่นล่ะก็จับอยู่นั่น
ครับปีนมีราคากินหน่อยสักก่อนอาจารย์เนาะ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ อะไรนั่นละรถเขาอยู่ไปไว้ทางหน้าหมู่ โอ้ รถเพิ่นก็แล่นมาใส่เอาอยู่กับกับสวนเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมเฮา เฮาสิมาเบิ่งวิธีสั่งของเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแนวใดลักษณะใดเวลาเพิ่นมา แม่นๆเวลาเพิ่นมาเก็บเพิ่นมากู้เพิ่นอันนี้ แอบแน่บ่แอบแน่ก็บ่เป็นหยังดอกทางนอกทงอยู่ดอก นอกทงเขาเจ้าก็เห็นง่ายๆอยู่เพราะว่ามันมันบ่ไกล บ้านปานใด อ่าพอพอ โอ้เพิ่นเพิ่นว่ามันยังบ่ทันแอบแห้ง โอ้เพิ่นเพิ่นย้านมันเกะกะถนนเพิ่น ย้านเพิ่นกลัวมันเกะกะถนนก็เลยเพิ่นอยากให้แอบใหม่ แอบใหม่ก็ได้บ่เป็นหยังเนาะ แต่ว่าคันเอาลงมารวมบ่ได้เด้เวลาเอาขึ้นหลายๆมันสุด อ่าซ้ำนั่นละยาวโลดบาดนี้ อ่าแจ๋วแจ๋วละซ้ำนั่น พอแล้วพอแล้วซ้ำนั่นเหมาะพอดี ท่านผู้ชมมาเบิ่ง ตามทีมงานไป มันอาจสิดังควักคากควักคากเนี่ยท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นอันนั้น มันเป็นใบบักอื้อแห้ง เวลายางมันจะควักคากควักคากนะครับ
เวลาแต่งรถเลยเด้อลูก ครับ กินเขาความบอก แต่งแต่งรถไปพ่อเนี่ย ได้ได้ครับ
ทีมงาน
ลงพาไปสักสามสี่ผืนนี่ล่ะ สามผืนพอป่ะครับ
มันมีแต่ผ่าคางผ่าคางสองผืนกับผ่าท้าย
ทาง ทางทางรถขึ้นสิบ่
ครับผ่าคางสองผืนแล้วก็ท้ายผืนหนึ่งแล้วก็ผ่าผ่าหัวผืนหนึ่งผ่ายาวนะครับ
ลูกก็ต้องใส่ ลูกลูกลูกก็ต้องใส่
อันไหนครับ
ลูกก็ต้องใส่ผ้าคาง
ไม่ต้องใส่ใช่ไหมครับ
ครับ
ได้ครับ
บัดบัดไปใส่บักแดงยังใส่เอาเบิ่งซะก่อน
ได้ครับได้
ถ้าบ่ใส่ผ้าข้างเวลาเอาหน่วยมันใส่เฮาก็เฮาเฮาก็นอนขึ้นเอา อ่าเลี้ยงตั้งตั้งขวางขวางไว้มันจะได้ก็บ่หล้มปองมันดอก โอ้ยตอนสอนน้ำเพิ่นปลูกท่านผู้ชมแต่ว่าต้นนี้เพิ่นปลูกก่อนก่อนเกี่ยวข้าวอยู่
ครับผมครับผมถ่ายได้
เพราะว่าต้นนี้สิเป็นโน่นท่านผู้ชม
ความเชื่อเขาครับอ้าย
อ่าต้นนี้ปลูกก่อนเกี่ยวข้าวเพราะว่าต้นนี้สิเป็นโน่นนะครับ เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นโน่นไว้ บัดนี้ก็คันบ่ให้งัวให้ควายเข้ามานี่ก็หน่วยน้อยมันพอได้เก็บต้มอยู่เด้เนาะ
โอ้แม่นแม่นอ้ายแม่นแม่นแต่พ่อได้ค่าซื้อรถไฟฟ้าอยู่จ้ะ
แม่นมันเฮาก็หาหน่วยน้อยมันก็ขายเป็นอันนั้นให้คนบ้านเฮาก็ได้บัดนี้ เพราะว่าเฮาบ่จำเป็นสิไปส่งเฒ่าแก่ได้แล้วบัดนี้ อ่าน้ำห่านค้าห่านขายอยู่บ้านเฮาก็ก็เขาก็ซื้อกันเพราะว่าบักอือม่วนนี่บ่แม่นมันมันดีปานหยังบ่
เออได้ได้ได้ ก็พ่อได้พ่อได้อยู่อ้าย
เนาะ
แต่ของหวานบ่ต้องใส่ข้าวรสดีใส่แต่น้ำตาลพ่อ
ใส่น้ำตาลเพราะว่ามันมันแล้ว
ครับมันนั่นแล้ว
คันมันบ่มัน คันมันบ่มันเฮาจังใส่เนาะ
แม่นอ้ายแม่น
แต่ว่าเขาเจ้าว่าบักอือม่วนนี่เดี๋ยวยามกินนี่เดี๋ยวแพมัดหัวไว้เด้ว่าซั่น
ครับที่ตรงไหนครับ
เอามันจนหัวสิแตกกันจังว่า <laughs> มันหลาย มันจะเดี๋ยวมือมันงุ้มหัวไว้ว่าซั่นท่านผู้ชม
ครับนี่ฟักทองแปดอ้ายใช่
เอาเบิ่งให้เบิ่งนำแน่บัด
ครับฟักทองแปด
แต่มันเป็นแนวใดจังเอาแปด
เที่ยเดียวสองหน่วยครับ
โอ้ มันก็มันก็คือสมบูรณ์อยู่เฮ้อ
ครับ คุยถึงน้ำถึงอ้ายใช่
โอ้ แต่ว่าคันแนวนี้ก็แสดงว่าหนูกินละบัดนี้
ครับแม่แม่
โอ้ยหนูกินท่านผู้ชม เป็นหูโจงโป่งเลยเป็นใจเสโตนศาสตร์มัน
อ่ะ
กินแบบเขามากัด
ไปหาไปละ
เขามากัดกับโบดินนะท่านผู้ชมมื้ออื่นนอนนี่เขากัดเซยเด้ บ่ติงบ่หยังบ่ว่าสิพลิกออกหนูมากัดก็ได้ ท่านผู้ชมเบิ่ง คลิปหมอลำเทิงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe นะครับพี่น้อง
โอ้ยนี่เข้าโลกได้อ้ายใช่
โอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ บักอือเพิ่นคันแม่นคัดก็ได้เป็นดีบ่ค่อยคือกันเพราะว่าบักอือมันหน่วยใหญ่นะครับ
บักเนื้อนี่ด้วนไง แต่ว่าเจ้าของบักเนื้อนี่มันอยู่ในลูกพ่ออยู่
ใหญ่ แต่ว่าแต่ว่าเจ้าของบักอือก็คือบ่คือบักอือเนาะ
บ่บ่บ่
เจ้าของบักอือน่าสิม่นมึงครึ่งแบบบักอือบ่ม่นว่ะ แต่แต่ว่าบัดเสียบักอือเพิ่นม่นมึงครึ่งอยู่ โอ้ยท่านผู้ชมจักเป็นแนวใดเจ้าของบักอือบ่คือบักอือ แต่มันหลายนะท่านผู้ชม บักอือเพิ่นมันมันเป็นหน่วยหลายแฮง หน่วยหลาย
ป้านั่นอ้ายบ่ดอก
โอ้บ่ได้สู้บ่นั่น
บ่บ่ครับ
เอาว่าแม่นแล้วแล้วบ่แม่นจังซั่น
บ่บ่อ้าย
หลายเด้อท่านผู้ชมของเพิ่นปลูกนี่บ่แม่นสิประมาณจักไร่สี่ไร่บ่
หาอะไรในงานอ้าย
ห้าไร่หนึ่งงานโอ้ย อยู่นี่มันสิได้หลายตันนี่เด้นี่
อ่ะผมมาไปสามคู่ที่แล้วนะไอ้สามตะสามหมื่นหกสามคู่
สามคู่นี่สามหมื่นหก โอ้คันคันเอาไปตัวนี้มันสิเลยกับไรแล้วบาดนี้ เลยทุนแล้วเนาะ
ครับผม
บอกยังไงว่าเฮาเฮาเก็บแล้วโน่นนี่ก็สิเลยทุนบาดนี้ เลยทุนบาดนี้ งานลุมน่ะคือจะเป็นกำไรมันเนาะบาดเนาะ งานลุมนี่ก็สิประมาณอยู่สามไร่
เอาไปเที่ยวนี่ก็ได้เป็นทุนของผัวต่อไปก็เมียเก็บครับไอ้ใช่
เออต่อไปก็ผัวบ่ได้บายแล้วบัด
ครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับ
<laughs> ต่อไปต่อไปผัวบ่ได้บายบัดสิเมียบาย
เออ
เพราะว่า ตอนนี้ตอนเฮ็ดนี่ผัวผัวเฮ็ดเมียบ่ต้องมา เออแต่ว่าเฮ็ดแล้วแล้ว เมียสิมานำคุมเอาเงินในบาดนี้
ตัวแล้วตัว
ถ้าแล้วปุ๊บนี่ก็คือเมียเพิ่นก็สิได้มา
ครับผมกับ
มาควบคุม
กับธรรมดาเนาะไอ้ใช่
เออเอากับมันเป็นแนวนี่จอมันเป็น
ต้องให้มีแม่บ้านแน่
อ่า
มีแม่บังคับแน่เนาะไอ้
มันมันเป็นวิถีชีวิตของครอบครัว เออตอนเฮ็ดนี่ก็บ่มาก็ได้เมียบ่เป็นหยัง
อ่อนไหวเลยเกือบ
อ่า แต่ว่าคันให้แต่ผู้ชายควบคุมหมดซุอย่างซุแนวบ่ยั่งเนี่ยท่านผู้ชมเบิด
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นหลงเนี่ยเพิ่นหลงเจ้าของ เอาเบิ่ง โอ้ยวัยรุ่นเอาคือบ่หันหลังใส่กันว่าผู้นั้นดึงไปพุ่นผู้นี้ดึงผู้นี้ <laughs> เคยเห็นอยู่บ่หมอลำหมู่เขาเห็น <laughs> ดึงไปดึงมาบัดหันหน้าใส่มันก็หันหน้าเข้าหากันอีกว่าสู่คนสู่ดันกัน โอ้ยท่านผู้ชม
ไอ้เออขอบคุณหลายๆลงเยี่ยมพื้นที่ไอ้ใช่
กับมหาล้อเล่นไปสลาหา แต่ละมือต้องหาแนวมาลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน แต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละวันแต่ละวัน หาแนวให้ท่านผู้ชมได้มาเบิ่งว่า เออเฮา พาท่านผู้ชมจูงแขนพี่น้องย่างเลาะหาส้มหัวส้มสวน จูงแขนพี่น้องหา เอ่อเล่นหน้าผู้นั้นเล่นหน้าผู้นี้ไปซั่นล่ะนะครับ
ตาอยู่หันมาเลิกลาเด้อ
ตอนนี้รถเพิ่นกำลังสิมาขึ้นคือผู้เก็บก็กำลังเก็บ
ไอ้ผมขออนุญาต
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวสิไปเบิ่งเพิ่นสั่งคือกันล่ะ เอา ว่าหันวัยรุ่นบัดนี้
อ่ะ
ทั้งวัยรุ่นทั้งวัยวัยบ่รุ่นนำกันเอา แต่ว่าเซ่ก็วัยรุ่นอยู่ดอกเฮา
ครับเจ๊น้ำหนักได้น้ำหนักก็ตามมาอยู่นี่
เออ มันจังได๋ก็ใครก็วัยรุ่นอยู่
เอาหัวโม่ยาอัน ลูกน้ำหนักโม่ลูกแม่นี่น้ำหนักมากแม่บอก โอ้ย น้ำโม่
โอ้ แสดงว่า ผมก็เฮาก็สิเข้าใจท่านผู้ชม แสดงว่าเพิ่นจะไปไปขึ้นตาสั่งเอาเพิ่นบ่ได้สั่งสิ่งน้อยขึ้นนะท่านผู้ชม เพิ่นก็สิเก็บขึ้นเก็บขึ้นเก็บขึ้นก็สิแล่นเข้าตาสั่งใหญ่เป็นซั่นนะเพราะว่าเพิ่นสั่งรถมาแล้ว สั่งรถมาแล้วว่ารถนั่นได้สองตันสอง บัดที่นี่ก็สิขึ้นฟักทอง เสียวฟักทองขึ้นไปก็ จังสิไปสั่งฟักทองอีกรอบจังสิไปสั่ง ตาสั่งใหญ่อีกรอบนึงว่าน้ำหนักรถคัดออกไป เอ่อแล้วก็น้ำหนักฟักทองเท่าใดนะครับ อ๋อ อ้าวแสดงว่า เพิ่นเข้าใจกันเดี๋ยวเพิ่นสิยับรถไถนา เพิ่นสิยับรถไถนาแล่นเข้ามาให้มันตรงๆกัน เดินหน้าไปก็ถอยหลังมาเอาเอาก้นตุกัน แล้วก็จังค่อย จะค่อยสิโยนบักอือขึ้น โอ้ยรถไถนาก็แห้งกันท่านผู้ชมเป็นล้อเหล็กเนาะ เออเวลาถอยเบิ่งเด้อรถรถปิกอัพก็รถไถนาคนละอย่างกันเลย เอาใส่หันบ่หน่อยเด้อท่านผู้ชมอยู่ในรถจนรถจนรถไถนาจริงงอกแงกงอกแงกงอกแงกนะ เบิ่งเบิ่งท่านผู้ชมภาษี เพิ่นกำลังขยับรถใส่กัน เออค่อยค่อยค่อย ค่อยมา คันเวลาเวลาต่ำมันสิดังเติ้งดอก เออ เพราะว่าเวลารถมันชนกันนะ โอ้ยอีกนิดนึงยังค่าศอก เออเอาละ <laughs> เออพอดีพอดีพอดีมันตู้กันเอาดับไป ใหญ่ฟ้าใส่โง่ลงโค้งว่าเป็นแนวเลย เบิ่งเบิ่งวิธีมันขึ้น แต่ว่ามัน มันบ่คือบักแตงโมแหล้วท่านผู้ชม
แน่ก็สิไปเหยียบ
เดี๋ยวขึ้นไปเหยียบขวดมันขาด
มือตัว
อันเวลาเขาเหยียบแล้วขวดมันหักโปะเลยจ้ะ ธรรมดาบักอื้อ บักอื้อนี่เขาสิจงขวดมันไว้อยู่ประมาณจักจักนิ้วนิ้วครึ่งเอาไปขาย
เออ อ้วน
โอ้ขันหน่วยมันบ่นี่แห้งเขาก็คัดออกน้ำบ่ ท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาเบิ่งมันคันคันคันเฮาบ่มาเบิ่งแนวนี้เฮาก็บ่ฮู้ว่า เอ่อเพิ่นเฮ็ดแนวใดเพิ่นเอาไปจังไดรถเอาไปจังได อันนี้ก็คือสิแม่นคันมันบ่เข้าเจริญศรีก็พุ่นล่ะท่านผู้ชมไป
อันเสริมสางอ้ายไส้
โอไปเสิงสางมัน
โคราชครับโคราช
โอ้ตัวนี้ไปโคราชนะครับ
โคราชเสริมสาง
ไปโคราช อำเภอเสิงสาง
โคราช
ไปบ้านอัน อันหมอลำมอด
ที่แล้ว คนหัวท้องก็ไปอยู่ผุนหลายเด้ออ้าย
โอ้เพิ่นไปอยู่ทางนั้นหลายโอ้ยพูดนี่ระวังนี่ได้ผู้อยู่ลมเพิ่นจับได้เพิ่นโยนมาเลยเด้หั่น
ไว้
เพิ่นบ่ได้บอกเด้เขาต้องเลี้ยวเบิ่งพร้อม คันโยนมาคันเฮาบ่รับตำน่ะเอิกตึงไว้เด้ เอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งจำนี่เนาะคลิปเนาะเออเบิ่งยาวหลายก็ ย่านเพิ่นนั่งเบิ่งมันปวดขาปวดแข้งปวดหลังปวดเอว ให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแรงนะครับความเจ็บก็อย่าได้ความไข้อย่ามีครับพี่น้อง ความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามีมีเงินเต็มถุงมีข้าวเต็มเล้าให้มีอยู่มีกินตลอดไปครับพี่น้อง สำหรับหมอลำเทิงหาคลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันครับพี่น้องสวัสดีครับ